ใช่ไม่เร็วกว่าเขาที่ เก้าจุดสาม
อ่าแล้วก็ต้องแช่งอีกหนึ่งคนคือจากมาเลเซีย
ใช่
หมายเลขหกสิบห้าต้องไม่เร็วกว่าเขาซึ่งคือคันนี้ครับ
นี่ไงล่ะ คนนี้ครับ ถ้าจะเชียร์ เชียร์ครับ หมายเลข ห้าสิบห้า ครับ คริสโตเฟอร์ คริสโตเฟอร์ แบดดี้ น้อยสายใหม่ครับ ฝรั่งสเปค คันนี้เนี่ย ถ้าวิ่งเร็วกว่า เก้าจุดสามสองหก น่ะ พี่ตี้ตกมาอยู่อันดับที่ เก้า ทันที
อ่าคือตอนนี้เขี่ยพี่ตี้ลงเลย
ใช่
พี่ตี้จะได้ไปต่อก็อยู่ที่คันนี้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ เมื่อเช้าคันนี้วิ่งไป สิบสองจุดสามสองห้า คันนี้เขาก็เล็งประเทศไทยอยู่นาน สร้างคันนี้อยู่นาน
รถเขาเองนะ
เพื่องานนี้ใช่ครับ
รถเขาเองรถเขาเอง
เขาเป็นคนที่ชอบ อี โว ครับ
ใช่ใช่รถเขาเองเลย
มาดูครับ ถ้าติดตามเขาเนี่ยเขาก็พยายามจัดอันดับครับ รถในไทยที่เร็วที่สุดในแต่ละรุ่น แล้วก็ให้พี่น้อยสายใหม่ครับ สร้างรถคันนี้อยู่นานเลย เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ตอนซ้อมนี่วิ่งดีจัดเลยนะ
อ่า
กระโดดเป็นตะกระต่ายเลยอะ
ครับ
จะเคลียร์ตี้ จี ที กระลาดกลับไหมครับแล้วตัวเองเข้ารอบแทนมีโอกาสนะ
ไม่ละ ไม่ได้แล้วครับ
ไม่แน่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 ต้องลุ้นไปต้องลุ้นไปไม่ได้แล้วครับเรียบร้อย
สิบจุดสี่เจ็ดหกครับ สิบจุดสี่เจ็ดหก
ไม่ได้ครับไปก่อนเลยครับ
เอาละพี่ตี้ยังอยู่ยัง
พี่
ยังคาบเส้นอยู่
พี่ตีบอกเฮียโคตรลุ้นเลย
<laughs> เหลืออีกคันหนึ่ง
เหลือตัวเดียวครับ
หกสิบห้า ไม่รู้ว่าจะออกมาหรือเปล่า
เหลือตัวละครตัวสุดท้ายหมายเลขหกสิบห้ามูฮัมหมัด
ครับ
จาก เจ
โอ้โห นี่เบรก
ดับเบิลยู เอ็ม Racing Tech ครับ